การ เปลี่ยนธรรมทั้งหลายให้เป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล จะต้องเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานให้ได้ตลอดเวลา มี ความเป็นชีวิต ที่ต่อเนื่อง ให้รับกับ ธรรมทั้งหลาย ที่ไม่ซ้ำธรรมที่จะต้อง เปลี่ยนโครงสร้างมาเป็นธรรมบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล จึงจำเป็นที่ ทุกท่อฐานบุญ จะต้องเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่สามารถที่จะ แยกธรรม ทั้งหลายออกจากกันให้ได้ จึงจะสามารถรวบรวม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ได้อย่างต่อเนื่องราบรื่น ท่อฐานบุญ จึงต้อง ทำความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจากการรับ เป็นเส้นทาง ให้กับ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลให้ได้ตลอด ท่อทานบุญก็จะต้องทำงานตลอดเวลา ท่อทานบุญนั้นจะถูกสร้างอยู่ตลอดเวลา เพื่อรับกับการทำงาน ของความเป็นท่อทานบุญ ความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ก็จะเกิดขึ้นตลอด เพราะธรรมทั้งหลาย มีการเปลี่ยนไปมา โดยใช้ เส้นทางของ ท่อทานบุญ ในการเดินทางเข้าหาธรรม เพื่อ นำธรรมทั้งหลายนั้น สร้างขึ้นใหม่เป็นธรรมของตนเอง BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่เกิดขึ้นใหม่ๆอยู่ตลอด เป็นความ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ไม่ซ้ำกับ ความเป็นผู้รู้ผู้เบิกบาน ที่เคยเป็น ธรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้น เป็น รูปแบบของชีวิต หรือความเป็นยังอยู่ ที่มีการทำงานอยู่ตลอดเวลา เพื่อความเป็นชีวิตหรือความเป็นยังอยู่ ที่ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆด้วยการทำงานของเครื่องจักรของพลังงาน ของธรรม ความมั่นคงของธรรมที่มากขึ้น คือความมั่นคงของธาตุ ที่ถูกสร้างขึ้นอย่าง ตลอดเวลา ด้วยธรรม ที่มี อำนาจในการรวม ธาตุทั้งหลายไว้ ให้เป็นท่อทาน ให้กระแสธรรมได้ไหลเวียน ในส่วน ที่ประกอบขึ้นเป็นนิพพานธรรมใหญ่ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล จะต้องเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เพื่อ รับรู้ถึง ทุกส่วน ของนิพพานธรรมใหญ่ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ เป็นการดำรงอยู่ได้ ของธรรมบุญ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่เป็นความสุขความเจริญของชีวิตอยู่ตลอด การทำงานของธรรมและการทำงานของธาตุ จะมีการทำงานที่ควบคู่กันไปตลอด ความมั่นคงของ ธรรม ก็ทำให้ธาตุ มีความมั่นคงขึ้น การรักษา ธรรมบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นผลทำให้ เกิดความมั่นคงของธาตุ ที่อยู่ในนิพพาน ธรรมบุญ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทุกท่อทานบุญ มีธรรมบุญ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล อยู่ณตำแหน่งของศูนย์กลางของแต่ละท่อทานบุญ ที่เป็นตำแหน่งของเส้นทางสายกลาง ที่ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เดินทางไหลเวียน ไปตามท่อทานบุญทั้งหมด โดยใช้เส้นทางสายกลางนี้ กระแสธรรมบุญ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล รวม เป็น หนึ่งเดียว เพื่อความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ให้ได้ทั้งหมดทั้งนิพพานธรรมใหญ่ณ ศูนย์กลาง ทะเลบุญ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทุกทอดทานบุญจึงรับรู้ณตำแหน่งของศูนย์กลาง อู่ทะเลบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ในการรับรู้ เข้าไปยังตำแหน่งศูนย์กลาง ของอู่ทะเลบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เข้าไปถึงระดับของ หน่วยที่เล็กที่สุด ของธรรมบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่ทำงาน ดึงดูดบอกเกิด สร้างขึ้นเป็น หน่วยของธรรมบุญ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล การเกิด ขึ้นอย่างต่อเนื่อง ของหน่วย ที่เป็นธรรมบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ท่อทานบุญทั้งหลาย จะต้อง จดจ่อตาม ไปยัง หน่วยที่เล็กที่สุด ที่เป็นหน่วยเริ่ม ต้น ในการ สร้าง หน่วยของธรรมบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง การจดจ่อณตำแหน่ง ศูนย์กลางอู่ทะเลบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล จึงต้องจดจ่อไปณตำแหน่ง ของหน่วยทำบุญ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ซึ่งเป็นส่วน ของหน่วยที่เล็กที่สุด เพราะการเกิดขึ้นใหม่ ของหน่วยที่เล็กที่สุดของทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เป็นธรรมใหม่ๆอยู่ตลอด ท่อทานบุญทั้งหมด จึงต้องจดจ่อ อยู่ณตำแหน่งของศูนย์กลางของหน่วยที่เล็กที่สุด ที่เกิดขึ้นใหม่ๆอยู่ตลอด ซึ่งเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน การจดจ่อได้ อย่างสมบูรณ์ณตำแหน่งของ ศูนย์กลางอู่ทะเลบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ไปยังศูนย์กลางหน่วยที่เล็กที่สุด ของทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลได้ตลอด จะทำให้ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่สมบูรณ์ เป็นผล รับ ของการ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่มีความเร็ว เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในการ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ของทุกหน่วย BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่เกิด ขึ้นใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง เหมือนกับ การรับรู้ สิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ๆที่เป็น ลักษณะคล้ายๆ กัน แต่ไม่เหมือนกัน การรับรู้สิ่งใหม่ๆที่ คล้ายๆแต่ไม่เหมือนกัน การรับรู้จะต้อง สำเร็จ ในหน่วย ที่เกิดขึ้นใหม่ๆเสร็จเป็น หน่วย ถึงจะ รับรู้ในหน่วยต่อไปได้เป็นการ ทำงานที่จะต้อง ทำให้มีความเร็วขึ้น รับกับ การเกิดขึ้นของธรรม บุญ BARAMI 30 ทัศที่มีหน่วยของ BARAMI 30 ทัศ ใหม่ๆเกิดขึ้นตลอด การเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในการรับรู้ โดยใหม่ๆที่เกิดขึ้น จะต้องรับรู้ ให้เสร็จ สมบูรณ์ในแต่ละหน่วย จึงจะสามารถ ที่จะเกิดหน่วยใหม่ๆขึ้นมาได้ ตำแหน่งของการรับรู้ที่สมบูรณ์ของความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน คือตำแหน่งของศูนย์กลางอู่ทะเลบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ซึ่งเป็นตำแหน่งของหน่วยที่เล็กที่สุด ที่มีความเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานรวมอยู่ในตัวเองอย่างสมบูรณ์ เป็นชีวิตเป็นความเป็นยังอยู่ อย่างสมบูรณ์ การทำงานนี้ ของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลก็คือการทำหยุดตัวสำเร็จ ทำที่เป็นบาป จะบังคับ ไม่ให้ รับรู้ณตำแหน่งของศูนย์กลางหน่วยที่เล็กที่สุดณศูนย์กลางอู่ทะเลบุญ BARAMI 30 ทัศนี้ โดยจะมี สิ่งต่างๆนำเสนอ เพื่อไม่ให้ เข้าสู่การรับรู้ที่เรียบง่าย คือการรับรู้ณตำแหน่งศูนย์กลาง หน่วยที่เล็กที่สุด ของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่อยู่ณตำแหน่งศูนย์กลางอู่ ทะเลบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ซึ่งการรับรู้ให้ได้อย่างสมบูรณ์นี้ จะต้องจดจ่ออย่าง ต่อเนื่องที่สมบูรณ์ ไม่ให้คลาด จาก ศูนย์กลางหน่วยที่เล็กที่สุด ของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโสที่อยู่ณศูนย์กลาง อู่ทะเลบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ก็โดยที่เล็กที่สุด จะเกิดขึ้นใหม่ อยู่ตลอดเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่ใหม่ๆอยู่ตลอด จะต้อง รับความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ให้เสร็จไป ในแต่ละหน่วยที่เกิดขึ้น เพื่อให้ หน่วยใหม่ๆสามารถเกิดขึ้นได้ วงจรวัฏจักรที่เกิดก็คือการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ ซึ่งจะมีรายละเอียดของการเกิดขึ้น มาก ของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล มีกระแสเดินทางไปตามเส้นทางสายกลางของศูนย์กลางของทุกท่อทานบุญ เพื่อผลลัพธ์ที่จะเกิดหน่วยใหม่ๆของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่ตำแหน่งของศูนย์กลางหน่วยที่เล็กที่สุดณตำแหน่งศูนย์กลาง อู่ทะเลบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล หน้าที่ของ ท่อทานบุญทั้งหลาย จึง เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่จดจ่อณตำแหน่งศูนย์กลาง อู่ทะเลบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลณศูนย์กลางหน่วยที่เล็กที่สุด ของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่เกิดขึ้นใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง เป็นการทำหยุดตัวสำเร็จของ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่สมบูรณ์